สวัสดีค่ะโค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จแห่งแบรนด์ปนัญชิตาค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าขาเป็นโอกาสทองที่จะได้จองกาแฟเป้ยนะคะมาเลยค่ะนี่มนจะบอกว่าตอนนี้กระแสแรงมากๆเลยนะคะกับกาแฟพี่เป้ยซึ่งเป็นกาแฟที่ทำให้รูปร่าง SS แบบนี้ค่ะกระแสแรงมากเพราะว่าคุณแม่ลูกสองอย่างพี่เป้ยปานวาดนะคะมนติดตามมาตั้งแต่สงครามนางฟ้าแล้วคือเป็นคนที่แบบสวยบาร์บี้มากและยิ่งตอนนี้นะหุ่นเป๊ะปังมากๆเลยค่ะมนก็โอ้โหไปแอบสืบมาว่าเขากินเอสชัวคอฟฟี่ของแบรนด์ปนัญชิตาเนี่ยแหละค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะเป็นโปรโมชั่นก่อนเปิดตัว3กล่อง790 บาทซึ่งราคานี้มีแค่ช่วงนี้เท่านั้นหลังจากวันที่15กรกฎาคมจะไม่มีราคานี้แล้วนะคะเรามาดูคลิปพี่เป้ยกันดีกว่าว่าเขาหุ่นดีขนาดไหนในตอนนี้ค่ะ โอ้โหแค่เห็นบั้นท้ายพี่เป้ยนี่ก็คือแบบ สวยมากอะดูดิแค่เห็นหุ่นข้างหลังอะไปฟังกันค่ะ
รู้ไหมคะว่าเป้ยกลัวอะไรมากที่สุด น้ำตาลไขมันแป้งสามสิ่งนี้ทำให้หุ่นเป้ยพังมาแล้วนะคะ จนเป้ยได้มาเจอกาแฟเฮชัวนะคะ กาแฟเฮชัวตัวนี้นะคะ มีสารสกัดจากส้มซัตสึมะนะคะ ที่ช่วยละลายไขมันสะสมในหน้าท้องนะคะทำให้พุงของเรานะคะ ยุบนะคะ และที่สำคัญค่ะมีชาม่วง ชาม่วงนะคะ จะช่วยในการ burn ไขมัน ยับยั้งการนำไขมันเข้าสู่ร่างกายนะคะ ที่สำคัญค่ะ ยังบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลอีกด้วยค่ะ แถมกาแฟเฮชัวตัวนี้นะคะ ให้ความหวาน 0%ค่ะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ กินยังไงก็ไม่อ้วนแน่นอน เป้ยมั่นใจถึงได้กล้าพูดว่ากาแฟเฮชัวตัวนี้ช่วยดูแลหุ่นเป้ยค่ะ
โอ้กำลังจะมาแล้วนะคะสินค้าตัวนี้สามารถสั่งจองกับคนที่แชร์ไลฟ์สดตอนนี้ได้เลยนะคะ3กล่อง790 บาทเท่านั้นนะคะตอนนี้ก็คือยอดกระหน่ำ summer sale มากๆตอนนี้คนจองแห่จองกันเยอะมากเลยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นคุณอย่าพลาดนะคะโอกาสทองที่จะได้ลองสินค้ากาแฟเป้ยก่อนใครค่ะรู้ไหมว่าหลังจากที่พี่เป้ยทดลองทานมาสักพักหนึ่งแบบมาเรื่อยๆนะคะผลลัพธ์ที่ได้มนอยากให้ดูคลิปนี้มากเลยค่ะ
แล้วอ่ะอันนี้มันหลวมขึ้นลูก ก็เลยต้องกะแบบนึงนะให้มันแต่ก่อนมันเกี่ยวเดี๋ยวดูเดิมกันคืออันนี้
กางเกงหลวมมาก
ปกติแม่ติดอันนี้ใช่ป่ะ แล้วแม่ก็ต้องขยับเข้ามาอีกแล้วนี่ก็กางเกงก็ไซส์ XS
สงสารพี่เป้ยเลยอะค่ะ ไม่มีกางเกงใส่แล้วเพราะว่าหลวมมาก
แม่เกี่ยวไม่ได้แป๊บนึง ทำไมแม่ต้องใส่ XS เลยอ่ะ
แบบ
ก็ปกติแม่ใส่ XS แล้วไงลูกแต่พอมันผอมขึ้นอ่ะ
ตรง XS แล้วนะคะยังเล็กกว่า XS อีกค่ะตัวเล็กมากจริงๆค่ะ
มันไม่มีไซส์ไงแบบนี้ แม่ก็เลยต้องเอาเข็มกัดมากัด แบบนี้ เพื่อที่ตะขอมันจะเกี่ยวได้ ตลกปะ
เอ็นดูมาก อ่ะนอกจากพี่เป้ยแล้วนะคะเรามีคลิปของบอสหน่อยเปิดให้ดูอีกด้วยว่ามันดียังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
โอ้ยเข้าไปในร่างกายดีๆโดยเฉพาะช่องท้องเนาะ
ใช่ค่ะแม่ ยิ่งในตัวไขมันเนี่ยค่ะ เขาบอกกันว่าที่แรกที่ไขมันจะไปสะสมอ่ะที่ช่องท้อง แต่จะเป็นที่สุดท้ายเลยค่ะที่จะ burn ออก อย่างนี้แม่มีตัวช่วยยังไงได้บ้างคะ
นี่ไงคือคู่นี้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่คนเรานะจะมีปัญหาก็คือว่าช่องท้องที่เรียกว่าพุงหมาน้อยแล้วก็คือออกกำลังกายบางทีก็ไม่ค่อยออกบางทีไขมันมันสะสมอยู่ในช่องท้องถ้าออกกำลังกายไม่ถึงหรือ burn ไม่ถูกจุดจริงๆมันไม่ออกดังนั้นเรากินอาหารเสริมช่วยได้เลยค่ะตัวนี้นะคะเรามีส้มสายพันธุ์ซัตสึมะที่มีผลงานวิจัยออกมาว่าช่วยลดไขมันในช่องท้องโดยตรงเลยถ้าเกิดคุณกินต่อเนื่อง30วันนะคะแล้วเรามั่นใจแล้วก็การันตีเลยว่าทั้งโกโก้และก็กาแฟเอสชัวของเรานะคะใส่สารสกัดตัวนี้เต็ม max dose มากๆเพื่อออกมาทำให้ช่องท้องของผู้หญิงที่แบบมีไขมันไปสะสมออกง่ายมากๆค่ะ
ทุกคนค่ะเห็นขนาดนี้แล้วว่ามนว่าต้องรีบจองแล้วนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นก่อนเปิดตัวนะคะ3กล่อง790 บาทหลังจากสินค้ามาไม่มีอีกแล้วนะคะราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุ้มที่สุดสามารถทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดของมนนะคะเพื่อรับโปรโมชั่นดีๆเลยและมนจะบอกว่านอกจากกาแฟพี่เป้ยแล้วนะคะเรายังมีเอสชัวโกโก้อีกด้วยอย่างของพี่เป้ยจะเรียกเอสชัว Coffee นะคะเอสชัวโกโก้ก็อร่อยไม่แพ้กันนี่เดี๋ยวมนจะให้ดูคลิปพี่เอกกับพี่ธัญญาค่ะ
ไม่วายที่จะเอาสิ่งดีๆมาให้กับเพื่อน
กินทั้งวันกินยังไงให้สุขภาพดีแล้วก็ไม่อ้วน
แล้วบางทีเราอยากหวานๆอยากแบบน้ำชงหวานๆเนี่ยกินยังไงแบบไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาล แล้วน้ำตาลที่ได้เนี่ยจากธรรมชาติก็คือหล่อฮังกวยสำหรับ Brown Sugar เนี่ยนะฮะช่วยในเรื่องอะไรบ้างคุมหิวอิ่มนานแล้วก็ช่วย burn ด้วยนะครับคุณนะช่วยลดไขมันสะสมด้วยแล้วก็กระตุ้นเซลล์สมองอีกพี่ก็ต้องมี Brown Sugar ให้กับน้องสิคะ
ส่วนทางนี้นะคะก็มีเอชัวโกโก้ค่ะ ต้องบอกว่าเอชัวโกโก้มีส่วนผสมของส้มซัตสึมะที่ว่าส้มซัตสึมะเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากกินเพื่อที่จะแบบ
เลิศ ลดพุง
ลดไขมันที่หน้าท้องอ่ะต้องกินไปกิโลกิโลแล้วก็หลาย
เนี่ย
week แต่วันนี้มันอยู่ในเอชัวโกโก้แล้ว
แต่อันนี้ ซองเดียวอยู่เลย
ถูกต้อง
นะฮะ
คือของจริงยังไม่ออก วันนี้เราก็เลยมีเป็นตัว test นะคะ เราจะมาชงให้กันและกันนะคะ
เธอดูความน่ากินของ
อ่ะ
Brown Sugar ของเธออะไรนะพูดสิ
โกโก้ค่ะเอชัวโกโก้ปกติทุกคนก็จะรู้จักกันอยู่แล้วเอชัวของปนัญชิตาที่มัน
เอสชัวโกโก้
work มากในการดูแลเรื่องรูปร่างและหุ่น จะคุมหิวอิ่มนาน Cheers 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 นี่
ติดต่อตัวแทนปนัญชิตาทั่วประเทศได้เลย
ถูกต้องค่ะ ชิมก่อน
อย่างนี้นำเข้าเลย
รู้เลยใช่ไหม
รู้เลยนำเข้าจากต่างประเทศจากยุโรป
ตัว brown sugar เนี่ยหวานกำลังดี คือถ้าเอาน้ำแข็งมาใส่อะมีความสดชื่นแน่นอน โกโก้ที่บ้านเนี่ยมีเยอะ เอานี้ให้พี่ แล้วพี่เอา brown sugar มาค่ะ แลกกันค่ะ จัดเลยนะคะใครอยากหุ่นดีหุ่นผอมเพรียวนะคะ จัดเลย คุมหิวอิ่มนานกับ
นี่เลยเอสจูโกโก้
อันนี้เลยค่ะ brown sugar
อย่าลืมเอสจูกาแฟด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณพี่เอกพี่อ้นนะคะ ขอบคุณพี่เอกนะคะ แล้วก็พี่ธัญญามากๆเลย โอ้โห เห็นแล้วอยากกินเอสชัวโกโก้ขึ้นมาเลย อยากกิน brown sugar ด้วย และก็จริงๆสามารถสั่งจองได้เลยนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ ราคาเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอสชัว Coffee เอสชัวโกโก้หรือ brown sugar นะคะ ราคา 3 กล่องอยู่ที่ 790 บาทค่ะ สามารถทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ เพื่อรับโปรและข้อเสนอดีๆนะคะ วันนี้มนขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เพราะว่าตอนนี้คนทักมากันหน่ำแน่นอน เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวนะคะ ไข่ช้าหมดด้วยค่ะ วันนี้มนฝากไว้เท่านี้ค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย